ก็คือในเมื่อเราคิดว่าเป็นเพราะว่าสมองเราเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งว่าเราจะเป็นคนคนนั้นได้ เราจะเป็นคนที่สำเร็จได้ เราจะเป็นหัวหน้าได้ เราจะเป็นคนรวยได้ไหม เกิดมาต้องรวยไหม หรือว่าเกิดมาฉันรวยได้ไหม เกิดจากที่เรามันเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งนะคะทุกคน อ่ะ ต่อมานะคะครูแองจี้บอกว่าให้ออกมาขอบคุณวันละ 24 ครั้งค่ะ อันนี้เป็นการระดมการขอบคุณนะ เพื่อเป็นแรงดึงดูดแบบสั่นสะเทือนเลยนะ ให้มันเร็วที่สุด ให้ได้รับเร็วที่สุดนะคะ ให้คุณออกมาขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้นะคะ เช่น ขอบคุณเสื้อผ้านะ ที่ฉันทุกวันนี้ฉันมีเสื้อผ้าสวยๆใส่ค่ะ ขอบคุณอาหารการกินที่ดีนะ ทุกวันนี้ฉันมีอาหารกินที่เลิศรสอร่อยมากๆเลย ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่นะ ที่ทำให้ฉันเกิดมา ฉันโชคดีมากเลยที่เกิดมาเป็นลูกของพ่อของแม่คนนี้ที่ดูแลฉันแบบดีที่สุดนะคะ หรือว่าในชาตินี้นะคะ ฉันเกิดมาแล้วเนี่ย ฉันอยากทำอะไร ฉันก็ได้ทำในเกี่ยวกับด้านงานหรือเรื่องการเงิน ฉันมีความสุขมากเลย ขอบคุณเพื่อนๆของฉันนะ ที่ฉันน่ะต่างมีเพื่อนๆที่ดีมากๆรายล้อมในชีวิตของฉันเลย พอเวลาคุณขอบคุณแล้วความรู้สึกมันจะฟินเข้ามาในใจนะคะ ฟินตัวนี้นะ มันเทียบเท่ากับความสำเร็จที่คุณอาจจะคุณลองคิดในอดีตนะ ว่าคุณอาจจะเคยทำอะไรสำเร็จมาในชีวิตนะคะ แล้วมันเป็นความสำเร็จแล้วมันส่งผล เขาเรียกว่ามีสารบางอย่างในความฟินตรงนั้นน่ะ เหมือนเราได้รับโกรทฮอร์โมน หรือมันมีภาษาอันนึงที่ครูก็ลืมนะ ในม้วนนี้ครูจำไม่ได้จริงๆนะคะ แต่ว่าเวลาที่เรารู้สึกแห่งความสำเร็จอะ ร่างกายเราจะปล่อยสารตัวนี้ออกมา และทำไมเราไม่ใช้ทางลัดตรงนี้เลยล่ะคะ ให้เราแบบคิดฟินบ่อยๆเลยว่าเราได้รับแล้ว เราเป็นหัวหน้างานแล้ว เราทำงานประสบความสำเร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็คือให้คุณออกมาขอบคุณอย่างจริงจังเลย วันหนึ่ง 24 ครั้งนะคะ หรือว่าคุณจะขอบคุณรัวๆเลยก็ได้ หรือคุณจะตั้งนาฬิกาแล้วขอบคุณทุก1ชั่วโมงเลย ชีวิตคุณจะเปลี่ยนแบบปาฏิหาริย์มาก เหมือนที่ครูแองจี้เปลี่ยนนะคะ เพราะว่าเรื่องทั้งหมดมันอยู่ในนี้ค่ะ อยู่ในนี้ ถ้าทุกคนเปลี่ยนในนี้ได้นะ ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปหมดทุกสิ่งทุกอย่าง และคุณจะรู้สึกเลยว่าคุณจะได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต เรื่องลบๆอะไรนี่คือโหห่างไกลมากเลย ต้องบอกว่าฉันรักษาแรงสั่นสะเทือนของฉันได้อย่างดีเยี่ยม ไม่มีอะไรที่จะมาทำลายความรู้สึกตรงนี้ของฉันได้หรือครูแองจี้ได้เลย ทุกคนลองฝึกนะคะ แล้วทีนี้ล่ะ ผลลัพธ์ตามมาคืออะไร เงินจะเข้ากระเป๋าคุณแบบรัวๆๆ เพราะเงินชอบคนใจดี เงินชอบคนมีความสุข เงินชอบคนเก่งนะคะ เงินชอบอยู่กับคนที่มี mindset ที่ดีแล้วก็มีความสุข